Mini heart กัด mini heart
เมื่อกี้บอกเจ็บเหมือนอะไรคะ
เจ็บมัน
เดี๋ยวเจาะนะคะ อันนี้แค่เช็ดทำความสะอาดเฉยๆ
โอเคเช็ดทำความสะอาดหูลูก
เหมือนแล้วเหมือนอะไรที่พี่เพื่อนเพื่อนคนนั้นที่เจาะหูเขาบอกเหมือนอะไรนะ เหมือนตัวอะไรกัดนะ
เดี๋ยวตอนเจาะต้อง
เหมือนแมงป่องจิ๊บจิ๊บ
ก็คือจับอย่างเงี้ยแล้วก็ถอด
มันก็จะเย็นๆอย่างเงี้ยแหละสวยเลย
แต่ว่ามาใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ก็ได้ค่ะเช็ดแล้วเดี๋ยวขอวัดตำแหน่งก่อนนะคะหนูหน้าตรงๆเลยนะ เก่งมากๆเลย มีเพื่อนเจาะหูหรือยังคะ
ยังเลยใช่ไหมอ๋อมีแล้วพี่อะไรนะ
พี่เมล
พี่เมลใช่ไหม
แต่พี่เมลจะเอาหูเป็นตัวเล็ก
เราดูวิดีโอกันนะเขาบอกเจ็บเท่าไหร่นะ
ๆเท่าแมงป่อง
โอเค
ถ้าแมงป่องกัด
โอ้โห
ดูยูทูบมาแล้วด้วย
ไม่มดเหรอ
ไม่เท่ามดใช่ไหม
หนูเอาแมงป่องเลยเหรอ
โอ้แมงป่องโหดนะคะ
เดี๋ยวพอตะกิ้วฉีดเสร็จตะกิ้วเจาะเสร็จตะกิ้วบอกป๊าป๊านะว่าเจ็บเหมือนอะไรนะ เจ็บเหมือนยุงกัดหรือว่าเจ็บเหมือน
สองข้าง
ได้ไหมขวางไหมคะ
ไม่ขวางค่ะ โอเคค่ะพักก่อนนะคะ มือคุณแม่ขวาง
เดี๋ยวนะ
ขอ
ข้างล่าง
โอเค ยังนะคะ
ยังลูกยังเลย
นับได้ไหมคะ
นับ1 ถึง 3นะ
1 2 3เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยเก่งว่ะ
เรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะอะไรกัดเอ่ย
เฮ้ย ดูอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งให้ป๊า
เอ้พี่ใส่ก้านแล้วเอาใส่ก้านแล้วเหรอคะ อุ้ยเดี๋ยวแตงไปดูกระจกอ่ะ เดี๋ยว
นะคะ
ทำมือกันกด mini heart กัน mini heart กัน mini heart
เมื่อกี้บอกเจ็บเหมือนอะไรคะ
เจ็บมันอ่ะ
นี่ mini heart ใหญ่
เหมือนหนอนกัดเลยเหรอลูก เจ็บเหมือนหนอนกัดจริงเหรอคะ
โอ้เยี่ยมมากเลย ขอบคุณมากค่ะ
มดเงินเป็นศูนย์บริการเจาะหูโดยผู้เชี่ยวชาญ เจ้าของลิขสิทธิ์แท้ นำเข้าจากอเมริกา หนึ่งเดียวในภูมิภาค